สบายดีสบายดีสวัสดีพ่มแมนพี่น้องปร่งไปสุขสุดขัมาพบกับสาวทีบเล่าไต้ไซกินคือเกามือนี่ได้เมนูปลาหมึกหน้ากะห้อยแข้งและน้ำจิ้มอันนี้บบเมนน้ำจิ้มซิพูดเดิมพ่มแมนพี่น้องเป็นน้ำจิ้มปลาเดี๋ยวเลยสิตัดให้เอาออกฝุ่นก่อนตอนนั้นน้องจิน้มซำเมน มุมเกา่ามุมเดิม,มเพิ่มเติมก็คือใดขับปุ่นเข้ามาน้ำมือนีิผาบซัดเสียงซัดอยู่บ่ลองกล่องไม้น้ำมือนีิใหญ่เลยหลวงพ่อพี่น้องเจอเจ้าบ,บ,บ้างไาดูเลยเออมาเด้อกินน้ำกันแบบสิบสมาเด้อพ่อพี่น้องกินน้ำกันเด้เดอ แกปลาน,นลวดดื่มเอาจานมากินได้แตง,พ,แตงพักไม่แตงมือนีพักไม่แตงไม่พักบุ่งจำนีมือนีเพ้่พี่น้อง อกินอยู่ข้างนอกมีมาร่งวันพอมไม,ม่กินน้อยแค่งมันเลยามากมือนั่ะละมือก,กันวดบ้ปลาหมึกมดบางไงเริ่มัลย แรงวันบินส่วนอยู่ผิดนนำปันนำเหมือนหอยแค่รงเลยบักนี้หอยแครง うん。うん。<noise> <noise> <noise> พี่ยำปัดมาแล้วมันลวมันกินน้อยแค่งเลยมากอืมมันนี้กินอยู่ระเบียงที่ทำงานคนยุดได้นี่เลยเดี๋ยวออกมากินขน้างนอกแดดออกมากเลยล้ะ nằm chìm Hãy subscribe มาต้มหอยหอยแครงบินมาต้มหอยแครงจิ่ลรกลึกลึก่าสิตั้มเอาเดีอย่อยพี้องว่ามันอยู่ที่ทำงานมันมีขลุกนี่กะเอามาแต่หองพุ่งดอก อือปูหน่อยมันกินหรออืมมันกินเนนขาไปปูหน่อยัาจา้ชิอันนี้คุนเม,ม,มือเป็นยังละนะทำผิด ยางยางดูดหวยซ้อมแตบ่คมนั่นล่ะตอนใหญ่แม่นตอนใหญ่เด้อป๊าอยากให้พ่อพี่น้องเบิ่งอีหลีเด้น้ําจิ้มใส่ว่ากอมองนี้บ่กอแหนมหากอบ่เห็นมึกจ้ะ จิ้มลนทวยบางมือซองหนูอันนี้มือน,นี่ซองหอนวดโลนึงหนึ่งกิโลสองคนจัดไปไม่แข่งเอียบบ้าเด้อหืมบอรวยพี่หนุย่ยบอลลอยพี่แด้ความเสพ แซ่บกระเดียกกระดดดแซ่บอีลีรอเดอร์พ่อแม่พี่น้องตาดีโบลาใส่มือดีกว่าเนอ้อบุญงยากนี่ บ่งเข้าไปน้ำมันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนึงกินดูมองทำงานมันีอากาศเสืา,ยยานเนี่ยมึงเฮนพ่นตุ๊บตลอด่อนพี่น้องอันไม่ได้หอยอน้ำจิ้มลาดหอยเข้าไป โอ้ย,น,ยน้ำยนต์แซ่บคลิปนี้อะเสียงดังน้อยๆเรื่องพ่อแม่พี่น้องภาคึ้นอยู่ข้างนอกเนาะเสียมาชิสีดังรบกวันน้อยๆ ว่าอยู่ที่ทำง,งานกระดาษจะจู่เช็ดมือน้อยๆอืมฝ้นมาแล้วลว่าหันแล้วสำฝ้นไลอืมอืมเดี๋ยวไม่อยากาศดิกินต่างฝ้นผมสำได้อืม ันม,มืดฝนฝนฝนกินเลยฝนฝนไปล่อยในนี่แหละจังไดบรรยากาศดีเนาะตอนที่อยบกไปตกแล้วหละ đầy vô bây giờ cảm bên đầy kinh kẹn phấn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì ีหลาลงสีอะลงนั่นจังสีแสบดีแสบทำอะไรนี้เหรอสำหรับคลิปนี้กะโอจบไปเพียงเท่านี้น้องเพลย์ไไพี่น้องพบกันใหม่คลิปหนาข้อก่าวข,ข้าว่าสบายดีพ้นกระตุกไลพ้นตกนนตกนุก